ฝนก็เพิ่งตกไปนะครับ เราจะลองค่อยๆย่องกันไปดูนะครับ เฮ้ย ลองขึ้นไปดูก่อนไหม ลองขึ้นไปดูก่อนไหม ฮะ อะไร ฮะ เออวะประตูปิดด้วย เอาไงดี ไปดิ ไม่รู้ ได้ประตูปิดซากอะไรวะ ไม่มีอะไรเด้อ อืม
เรามารอบที่แล้ว ประตูมันไม่ได้ปิดนะวะ
อืม
เออ แสดงว่า ต้องเข้าเข้าออกออกเนี่ย
ผมก็ว่างั้นแหละ
เดี๋ยวมาเอา
มาเฮาดิ
เออ
เดี๋ยวเราลองไปนั่งซุ่มกันตรงนู้นก็ได้
ฮะ
นะ เดี๋ยวเราลองไปนั่งซุ่มตรงนู้นก็ได้
โอเค เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ
ฮะ อะไร
เสียงอะไรวะ
ทางไหน
ทางป่าทางนู้น
ลองไปดู
ไปดูดิ
ทางไหน
ทางนี้ครับ
เดี๋ยวเรานั่งซุ่มกันตรงนี้ก็ได้ นี่ข้างในนี่ เฮ้ย พี่สา เฮ้ย เอาเมื่อกี้เพิ่งลงมาเอง เอา แสงอะไรวะ
เฮ้ย ก็ไปสำรวจเมื่อกี้ไม่เจอ
เออ
แต่ว่ามันได้กินคนมาวะ
ไม่รู้
มันห่วงบ้านมัน
มันได้กินคนมาหรือเปล่า
มันน่าจะห่วงบ้านมันมันได้กินคนเข้ามา
ไม่แน่ใจ ไม่แน่อาจจะใช่ อาจมันจะได้กินคน นะ หายไปไหนแล้ววะ
ไปไหนครับ
ไม่รู้
มันไปไหนครับ มันลอยอยู่ในบ้าน มันเอาอะไรมากินหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ มันเอาอะไรมากินหรือเปล่านั่นน่ะ
มันส่องตามประตูหน้าต่าง
เออ
มันน่าจะสำรวจบริเวณ มันไปไหนครับ
ไม่รู้ อยู่ดูนะ
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่ปะ นึกว่าไม่อยู่ ยังอยู่นั่นนะ มันลอยแล้วมันลอยแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนมันสำรวจบริเวณรอบๆบ้านมัน
เออ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
เฮ้ยลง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 
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้
ฮะ
เมื่อกี้เหมือนมันจะ
เราลองเดินขึ้นไปดูกันไหม
เหมือนมันจะระแวงมัน มีใครมาบ้านมันหรือเปล่า
ไม่รู้เราลองเดินขึ้นไปดูปะล่ะ
ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวพี่จะดับไฟไปส่องก่อน
ไม่มีตรงเนี้ย ไม่มีอะไรลองไปดูดิ ไปไหนวะ
ไม่รู้
เฮ้ยพี่สาพี่สา ใช่ไหม ใช่ปะใช่
มันแน่ใจคนนี้
ใช่ปะ
ปิดไฟเอาปิดไฟดู
ปิดแล้วปิดแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ไหม ตาม ตามไปดู
ใจเย็นค่อยๆดูก่อน ดูให้มันใจมันไปทางไหน ไปลองเดินไปดู
ทาง
ระวังมันจะจู่โจมใส่นะ ลองลองไปดูค่อยๆ เฮ้ยอะไรวะ
เบิร์ด
มันตาม มันไล่เหรอ มันไล่มามันไล่มา มันไล่ตามพวกผมเหมือนเจ้าชีวิตนั่นน่ะ มันไล่ใหญ่เลย มันไล่ มันกำลังหาพวกผมอยู่ ไม่รู้ว่าพี่สาววิ่งหนีไปทางไหนแล้ว มันไปแล้ว
พิซซ่า พิซซ่า เฮ้ย พิซซ่าจะบอกนะวิ่งลงป่าข้างล่างอ่ะ เฮ้ย เอ้าชิบหายแล้ว ไฟฉายผมก็ดับ พิซซ่า เฮ้ย ชิบหายแล้วพี่เพื่อน พิซซ่าวิ่งลงไปข้างล่างนู้นเปล่าวะ พิซซ่า เฮ้ย ผมจะลองเดินลงไปดู ชิบหายแล้ว พิซซ่า เดี๋ยวจะลองเดินลงไปดู พี่ซ่า เอ้าอยู่นี่ไง พี่ ผมเรียกพี่ไม่ได้ยินเหรอ
อะไรอะไร
มันกำลังล่าเราอยู่
ตามแล้วมันตามอะไรแล้ว
เฮ้ย เอาดิ เฮ้ยมันมา
นั่นมันห่วงบ้านมัน
เราลองเดินไปดูไหม ฮะ
กลับมาบ้านมันเห็นมันลอยออกหลังบ้าน
เมื่อกี้มันลอยอยู่หลังบ้านเหรอ
ตามล่า
เมื่อกี้มันตามล่าเราเลย เหมือนมันแค้นอะไรเราสักอย่าง เมื่อกี้ถ้าวิ่งไม่วิ่งหนีเนี่ยไม่รอดแน่ ฮะ
โอเคมาตามไล่เรามา พี่เห็นมันลอยขึ้นมาทาง
มันลอยขึ้นหน้าต่างเหรอ
หน้าบ้าน ใช่ มันลอยขึ้นไปก็มันออกทางหน้าต่างหลังบ้าน
เฮ้ยพี่ซ่า
อะไร
มันตามมันตาม ห่วงบ้านมัน พี่ซ่าอย่าวิ่งไกลผมผมหาไม่เจอ มันห่วงบ้านมัน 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 มันขึ้นบ้านอีกแล้ว เมื่อกี้ผมผมเกือบโดนอีกแล้ว เมื่อกี้เหมือนมันจะเข้ามาทำลายร่างกายหวังเอาชีวิตเลยนะ เมื่อกี้มันเข้ามาไวมาก
ก็ไม่ได้เอาป้องกันตัว
มันไปไหนแล้วอะ
เห็นมันลอยกลางหลัง
เอาไงดี
ทางผ่าไผ่หลัง
ถ้ามันตามอีกรอบเราต้องถอยแล้วนะ
ที่มัน
อุ้ย
เบิร์ด
มันตามมา
ไอ้
เร็วเฮ้ย
เฮ้ย ตั้งหลักก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ลองลงไปดู
อุ้ยแม่งเลยทางออกทางนู้นไอ้เบิร์ด
วิ่งผ่านวิ่งลงไปเลยอย่าสนใจ
อุ้ยเลย
วิ่งออกเลย เร็ว มันตามอุ้ยพี่ซ่าแสงไฟมาเร็วเร็ว มันไม่ตามมาแล้ว มันไม่ตามมาแล้ว
โอ้ยทางออกมันมีทางเดียวเลยพี่นะ
ออกก่อนออกก่อน
ขึ้นไปมั้ย
ออกก่อน โอเคไงพวกผมขอออกก่อน